สวัสดีครับทุกคนแล้วขอยินดีต้อนรับสู่ NBA Game Day กันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ถามว่า เฮ้ย มาแปลกไหม ผมลองทำดูครับ เผื่อทุกคนจะชอบนะ นั่นก็คือเอาเกมคู่ใหญ่ๆ แล้วกันที่ผมและคิดว่าหลายๆ คนสนใจเนี่ยนะครับ มาทำเป็น Game Day แยกออกมาเป็นคลิปประมาณ 10-15 นาที เดี๋ยวจะลองทำดูนะ แล้วก็แต่ว่าก็น่าจะเดี๋ยวมีไลฟ์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่า เอ้ย อันนี้มันเป็นไลฟ์หรือว่าไม่ได้ไลฟ์นะครับ ข้างบนนะถ้าเป็นไลฟ์จะเขียนว่า NBA Game Day Live นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้เขียนเนี่ย ถ้าเขียนเป็น NBA Game Day อย่างเดียวเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าจะเป็นคลิปแยกออกมาแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบแบบนี้ช่วยคอมเมนต์หรือว่าช่วยกดไลค์เข้ามาหน่อยนะว่าอยากรู้feedback เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าลองทำอย่างนี้จะ work ไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูกันเนาะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าขอขอบคุณครับทางด้าน SN Mark นะครับจำหน่ายเครื่องซีลปากถุงเครื่องซีลปากถุงทุกชนิดนะ เปิดบริการมาแล้วกว่า 20 ปีด้วยนะฮะ ถ้าใครสนใจ SN Mark เนี่ยใต้ description ด้านล่างนะครับ มีลิงก์ติดต่ออยู่นะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์นะฮะ ให้พวกเรากันด้วยนะครับ ทั้งช่อง Steve Nut Serious Basket Double Clutch No Offense นะฮะ แล้วก็ขอบคุณนายทุนทุกท่านที่สนับสนุนเรามาด้วยนะครับเนาะก็ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะว่า ในเกมคู่นี้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วมันน่าสนใจมาก ๆ ด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในวันนี้เนี่ยทางด้านของ Pelican ชนะไป 130 นะครับต่อ 108 ซึ่งเป็นแต้มที่ห่างพอสมควรนะฮะแล้วทีนี้ถ้าเรามาดู summary เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยทางด้านของ Pelican ออกนำไปเยอะมากตั้งแต่ช่วง quarter แรกนะครับแล้วทางด้านของ Brooklyn Nets เนี่ยก็ไล่ตีขึ้นมาหน่อยนะเหลือ 3 6 26 แต่ quarter 3เนี่ยก็โดน New Orleans Pelican ทิ้งห่างไปแล้ว แล้วพอ quarter สุดท้ายเนี่ยผมขออนุญาตนะ ผมขออนุญาตนับเป็น garbage time เลยแล้วกัน เพราะว่าจริงๆ เนี่ยแค่เห็น3 quarter เนี้ยก็เริ่มจะชัดแล้วว่าเป็นยังไง แล้ว quarter 4เนี่ยก็ไม่ได้ทำแต้มหนีห่างกันมาก หรือว่าไม่ได้มีการ run เข้ามาอะไรที่น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะพูดถึงวันนี้แล้วกันเนาะ แล้ว Pelican เนี่ยก็นำ 26 นะ biggest lead คือ 26 Brooklyn Nets ไม่ได้นำเลยสักครั้งเดียว นี่คือเรื่องที่เดือด แล้วประเด็นคือคาบ้านเลยนะ Brooklyn Nets คาบ้านด้วยนะฮะอ่ะเราไปดูตัวจริงกันก่อนดีกว่าครับ ตัวจริงของ Pelican เนี่ยก็คือทางด้านของ BI เนาะ Brandon Ingram Zion Jonas Herb Jones CJ McCollum นะครับ ส่วนทางด้านของ Brooklyn Nets เนี่ยก็จะมี KD Royce O'Neale Nick Claxton Kyrie Irving แล้วก็ Ben Simmons นั่นเองนะอ่ะทีนี้อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่า ตอนแรกนะครับทุกคนเห็นชาร์ตนี้ใช่ไหมคือเราจะเห็นเลยว่า โอ้โหทางด้านของ Pelican นำเร็วมากๆ ต้องใช้คำว่านำเยอะด้วยความรวดเร็วนะฮะแผบเดียวครึ่ง quarter แรกฮะนำไปถึง 16 แต้มแล้วอะ่ะ ซึ่งนั่นถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ดีของ Brooklyn Nets เอามากๆ ถูกไหมฮะ แต่ถามว่าต้องขอบคุณใครครับ ต้องขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนในเซตตัวจริงครับ ซึ่งน่าสนใจมาก ๆ แต่ผมจะขอพูดถึงทางด้านของ Zion Williamson ก่อนเลยแล้วกันนะครับ คือตัวของ Zion เนี่ย ถ้าทุกคนเห็นนะครับ เนี่ย แต้มที่ทำได้อยู่ใน restricted area ทุกลูก ขอย้ำว่าทุกลูกนะครับ และปัญหามันคืออะไรฮะ คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเราแบ่งเป็น quarter หนึ่งเนี่ย จะเห็นว่า Zion เนี่ยนะครับทำไป 8 แต้มยิง 4 ลง 8 เนาะ แล้วช่วงแรกเนี่ยทางด้านของ Zion ได้ลูกอะไรแบบนี้ครับ นี่ฮะ ปึ๊บสกรีนใช่ไหมแล้วดูฮะ คือ 3 คนอยู่ฝั่งเนี้ย แล้วก็ให้ Zion ปั๊บ คือฝั่งเนี้ยมีแค่ 2 คนถูกปะแล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ Ben Simmons นะฮะ คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า บอกก่อนว่าเราไม่ได้จะ blame Ben Simmons แต่เรากำลังจะหาคำตอบว่า เอ๊ะทำไมทางด้านของ Zion ถึงทำแต้มได้ง่าย ส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่า space ฮะ space ที่เขาให้ Zion เล่นอ่ะมันมากเกินไปสำหรับมุมมองผมนะ แล้ววันนี้ผมก็ฟังทางด้านของผู้บรรยาย New Orleans Pelicans พูดเรื่องนี้หลายรอบมากว่า เฮ้ย Ben Simmons คุณให้พื้นที่หรือว่า space สำหรับ Zion มากเกินไปหรือเปล่า เนี่ยฮะ เนี่ยลูกอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่อันนี้ยังไม่ชัดมากนะ อันนี้ยังไม่ชัดมาก เดี๋ยวต้องไปลูกต่อไป ผมว่าน่าจะชัดขึ้น อันนี้ แต่อันนี้เป็น อันนี้เป็น fast break นะครับ อ่ะ เช่นลูกแบบเนี้ย เช่นลูกแบบเนี้ย ระยะการป้องกันอ่ะ ผม pause ไว้นะ เนี่ยระยะการป้องกัน คือส่วนหนึ่งต้องบอกว่า Zion มีความทั้งความเร็วใช่ไหม ทั้งเลี้ยงบอลดี ทั้งข้ามเก่งนะครับ ไม่เหมือน Ben Simmons นะ คือ Ben Simmons อ่ะสูง6ฟุต10เลี้ยงโอเค handle ดีนะครับ แต่เขาเป็นคนที่ข้ามไม่ดี เพราะฉะนั้นวิธีการปิดอ่ะ มันต้องไม่เหมือนกันดิ เนี่ยอย่างเช่นลูกเนี้ย คือพอ Zion อ่ะเบรกเข้ามา เนี่ยอ่ะ Zion แบบ fake hand off นะลูกเนี้ย เนี่ยเห็นปะ fake hand off ปุ๊บไม่มีใครแล้วนะครับ คือพอ ไซออนมาถึงพื้นที่ in the paint เมื่อไหร่อ่ะนะฮะ มันเรียกได้ว่าแทบจะจบเลย เพราะว่าทางด้านของ Ben Simmons ก็ไม่สามารถที่ จะแบบสามารถ contain ได้อะหรือจะเป็นลูกนี้ ลูกนี้ผมว่าก็ชัด เนี่ยอย่างเช่นลูกเนี้ยนะครับซิมมอนก็ถอยคือส่วนตัวผมนะ ผมว่าเราไม่ควรให้ทางด้านของ Zion ได้พื้นที่ในการ drive ตั้งแต่แรกแล้วอะในมุมมองของผมนะ ไม่งั้นมันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ฮะ เห็นไหม คือถ้าคุณไม่มี length ถ้าคุณไม่มีไซส์อะการป้องกัน Zion เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ ในการที่อ่ะเดี๋ยวผมจะ pause ให้ดู เนี่ย อันนี้คือพื้นที่ของเขาอะเนี่ย อันนี้ผมพยายามวงกลมนะ พื้นที่ของเขาคือพอเบนถอยมาปั๊บ ถอยมาปั๊บ พอเข้าพื้นที่ตรงเนี้ยมันแทบจะจบแล้วฮะ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่า Ben Simmons ไม่ได้แบบ โอ้โห athleticism มากขนาดนั้น ไซส์ของแขนไม่ได้มากขนาดนั้น นึกภาพออกป่ะเขาไม่ใช่เซนเตอร์อ่ะเขาไม่ใช่เซนเตอร์มืออาชีพอ่ะ เออ แล้ว ผมจะพูดยังไงดีมันอธิบายยากทุกคนลองดูไฮไลท์นะเนี่ยคือพอเข้าถึงตรงนี้ปุ๊บแบบมันยากแล้วครับที่จะ contain ไซออนได้นึกภาพออกไหมซึ่งเนี่ยทั้งหมดตะกี้คือใน quarter แรกนะครับแล้วเดี๋ยวดู quarter ที่ 2 หรืออย่างเช่นลูกนี้ฮะอย่างเช่นลูกนี้พอไซออนได้พื้นที่แบบนี้นะครับนี่ก็แทบจะจบแล้วเหมือนกันฮะการที่มีโยนัสอยู่แล้วออกไป space มันดีตรงที่มันดึง KD ได้ถูกปะแล้วพอได้ตรงเนี้ยเสร็จปั๊บก็ the end of the world แล้วอะเนี่ยแล้วประเด็นคือ Ben simmons ก็มีปัญหาเรื่องการฟาวด้วย ซึ่งอาจจะไม่ใช่มาจากแค่ไซออนนะ แต่ว่า Ben simmons ก็ไปฟาวนู่นฟาวนี่แบบบางอย่างคือเหมือนมึงไม่รู้ว่ามึงฟาวเยอะแล้วอะแล้วก็ยังไปทำนู่นทำนี่ ซึ่งผมก็แอบแอบเซ็ง Ben simmons เหมือนกันนะครับ คือนั่นแหละ ช่วงแรกๆอ่ะผมรู้สึกว่าเขาทางด้านของ Ben simmons หรือว่าตัวประกบเนี่ยปล่อยให้ทางด้านของไซออนเนี่ยเล่นในพื้นที่หรือว่าเล่นในเกมที่ตัวเองถนัดมากเกินไปฮะมันเลยออกมาเป็นรูปแบบนี้นะประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วต้องบอกอีกอย่างว่าถ้าโดยรวมเนี่ยนะฮะถ้าโดยรวมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทางด้านของ New Orleans Pelicans ดีมากๆ นั่นก็คือการ force turnover ในตอนแรกนะครับ ในช่วง quarter แรกฮะทางด้านของ Pelican force ให้ทางด้านของ Brooklyn Nets turnover ไปถึง 9 ครั้งนะฮะทุกคน 9 ครั้งแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดู play แบบนี้ฮะทางด้านของ kevin durant นะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะที่ต้องเจอกับdefense ของ Pelican เนี่ยอ่ะดูฮะเฮิร์บโจน fight screen ปั๊บเนี่ย อันเนี้ยเราขึ้นมา switch switch เสร็จปุ๊บไซออนได้หนึ่งดอกนะครับ วันนี้ไซออน steal เยอะมากแต่เอาจริงอ่ะคือผมอะชมไซออนตอนท้ายนะ คือตอนท้ายที่ไป steal ได้ แต่ process ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเพลิแคนชุดตัวจริงการ defense ไม่แย่นะเว้ยทุกคน ตอนแรกอะที่ผมสงสัยคือเพลิแคนการ defense ในชุดตัวจริงมันจะแย่หรือเปล่า เพราะว่ามันมีไซออนเข้ามา แต่พอวันนี้ผมมาดูเนี่ยการอะไรแบบนี้การซ้อนการอะไรแบบนี้ทำได้ดีมากนะ เนี่ยปาบปาบเสร็จ ข้ามใช่ไหมข้าม JV JV มาซ้อนเห็นไหม JV มาซ้อนเสร็จนี่แมคคอลัมซ้อนทางด้านของคลักสันแล้วเฮิร์บโจนก็ดู 2 คนคือมันค่อนข้างเป็นระบบระเบียบที่ดี แล้วก็ force turnover ให้กับ KD หลายรอบมากนะครับ วันนี้ในช่วงแรกๆอ่ะที่ได้แต้มมาก็ได้มาจาก transition ด้วยต้องบอกงี้ดีกว่า เนี่ยปราบเฮิร์บโจนตามตามเสร็จไซออนไซออน help ไซออน help แล้วมีนี่ฮะโยนัสรันชูนัสคอยอยู่อีก เพราะฉะนั้น 3 คนฮะไม่รอดฮะแล้วก็โดน steal ไป ในช่วงแรกเนี่ยผมว่าแต้มจาก transition ของ Pelican ก็ค่อนข้างเยอะบวกกับไซออนได้พื้นที่ที่ตัวเองถนัด ได้เล่นในเกมที่ตัวเองถนัดก็เรียบร้อยฮะ 50% 3 แต้มก็แม่นนะเฮิร์บโจนก็ยิงแบรนดอนอินแกรมก็ยิงซีเจแมคคอลัมก็ยิงนะครับมันเลยทำให้แต้มเนี่ยห่างไปตั้งแต่ quarter แรกแล้ว ถ้าให้ผมสรุปนะในช่วงครึ่งแรกเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดครึ่งแรกให้ดู ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยครับ หลายๆ คนทำได้ดีมากๆฮะนั่นก็คือแบรนดอนอินแกรมนะไซออนโยนัสเฮิร์บโจนซีเจเล่นได้ดีหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องของแบรนดอนอินแกรมก่อนแบรนดอนอินแกรมที่ผมชอบในวันนี้มากๆเลยก็คือ การที่แกลงมาแล้วสิ่งสิ่งหนึ่งคือ เฮ้ย แกยิง 3 แต้ม 3 แต้มแบบ create โดยคนอื่นอะนึกภาพออกปะคนอื่น create 3 แต้ม คนอื่น create play ให้แล้วแกออกมายิง 3 แต้มแบบ jump shot ปกติ ซึ่งโอเค แล้วหน้าที่อีกหน้าที่ของอีกอย่างหนึ่งของแบรนดอนอินแกรมนะฮะ นั่นก็คือการเป็น playmaker เว้ย คือในวันนี้ไซออนไม่ค่อยได้เป็น playmaker ไซออนจะเป็นตัว cut ตัวเล่นตัดตัวทำแต้มซะส่วนใหญ่ แต่แบรนดอนอินแกรมกับ CJ McCollum เนี่ย จะคอยเป็นคนที่คอย make play ให้กับคนอื่น ซึ่งค่อนข้างดีนะ เนี่ย assist ไป 3 ครั้งนะครับ <coughs> ในช่วงครึ่งแรกถูกปะทางด้านของ JV แม่งก็เก็บ rebound จังเลย ทางด้านของ Herb Jones นี่ผมบอกเลยนะครับ โคตรน่ารำคาญ เพราะว่าแม่งรับดีมากๆนะ ส่วน CJ McCollum อีกฝั่ง drop ยิง แล้วก็ถ้าอีกฝั่ง mismatch กูข้าม แม่งคือแค่นั้นเลยเว้ยแบรนดอนอินแกรมเนี่ย เจอทางด้านของ พอมันจะมีชุดหนึ่งเจอทางด้านของ Royce O'Neale อย่างเงี้ย แกได้เปรียบในเรื่องของไซส์อะทุกคน พอแกได้เปรียบในเรื่องของไซส์ปุ๊บ แกไม่ลังเลที่จะ mismatch เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกเนี้ยเนี่ยเห็นปะเพราะว่าทางด้านของ Nets อะเหมือนจะใช้สวิชด้วยเหมือนกันนะครับ เนี่ยปึ๊บปึ๊บมา เนี่ย drop เสร็จปั๊บก็ยิงคือแบบชอบมากวันนี้ผมรู้สึกว่า โอเค hot hand ส่วนหนึ่งผมต้องบอกอย่างนี้ เพื่อความแฟร์ต่อ Nets นะ เพราะว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าเพลิแคนก็แอบ hot hand เหมือนกัน แต่ประเด็นคือเนี่ยพอเขาเจอ Royce O'Neale อย่างเงี้ยเขาไม่ hesitate เลยเว้ยที่จะแบบสร้างความได้เปรียบจาก mismatch แล้วดูดิ เนี่ย no help อะ no help อะพอ no help เสร็จปั๊บเชี่ยก็เรียบร้อยดิ นึกภาพออกไหมเออมันก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆ ยิ่งช่วง quarter ที่ 3 อ่ะ ก็มีการ mismatch เยอะมากแล้วเพลิแคนก็ลงโทษ mismatch นั้นค่อนข้างดีนะครับในด้านของ CJ ก็เป็น CJ อ่ะแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือการ rotation ของ Willie Green เว้ยการ rotation ของ Willie Green เนี่ยก็คือโค้ชของ New Orleans Pelicans นะครับ คือแบบพอเอา CJ McCollum ออก เอา Brandon Ingram ลงมาสำรองมาเป็นถือบอลนะครับ ทางด้านของโคเซ่อัลวาราโดนะครับ ก็ลงมาแทนปุ๊บอ่ะแต่ไม่ต้องถือบอลมากนะ แต่ว่าไปเป็น point of attack ก็คือตัวการคนถือบอล มีชุดหนึ่งที่แม่งแบบใช้ Ingram Trey Murphy แล้วก็ทางด้านของ Herb Jones ที่แบบ6ฟุต8 6ฟุต9แล้วก้างยาวทั้งนั้นอ่ะ แล้ว Larry Nance ลงมาแทนโยนัสอย่างเงี้ยอาจจะยิง 3 ไม่ได้ แต่ว่าแกเป็นคนที่เก็บ rebound ดีอะไรอย่างเงี้ยนาจี้มาชอนเนี่ยผมก็ชอบเพราะว่ามันเป็นเหมือน forward อเนกประสงค์อะนะฮะไซส์ในการป้องกันแล้วเพลิแคนอะใช้เรื่องการสวิชที่ดีแบบว่าอ่ะปุ๊บ ถ้าสมมุติเป็นเฮิร์บโจนกับBI ใช่ป่ะ แกก็จะสวิชกันเลยเว้ย แกก็จะสวิชกันอ้าว KD screen เหรอสวิชกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลาย ๆ คนเป็นคนที่ defense ดีอะนึกภาพว่ามันเลยแบบ โอ้โห กลมกล่อม ผมพูดได้คำเดียวว่ากลมกล่อมมาก ๆ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเต็มเกมหรือว่าอย่างน้อยไปดูไฮไลท์อะ ผมว่าสนุกมาก ๆ นะ ผมว่าถ้าใครได้ดูการ rotation ของ Willie Green กับ New Orleans Pelicans จะค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนะครับ มีแบบ point of attack ก็ไม่ขาด นึกภาพออกว่า wing defense ก็ไม่ขาด center เป็น small ball ก็ได้นะครับไซออนก็อ๋อ อีกอย่างหนึ่งคือไซออนวันนี้ drop coverage หรือว่ามีการ hedge ขึ้นมา เฮ้ย contain Kyrie Irving โอเคนะ แบบแก ผมรู้สึกว่า on ball อ่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงไซออน ผมรู้สึกว่าเรื่องเกมรับ on ball ของไซออนเนี่ยแกค่อนข้างแข็งนะ แล้วก็ ป้องกันในพื้นที่ perimeter ได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยเว้ย เออ แล้วก็โอเคเลยอาจจะ off ball ผมยังไม่เห็นมากในเกมนี้ แต่เรื่อง on ball ผมซื้อเลยนะครับ BI ซัดไป 28 แต้มไซออน 25 นะครับ JV 15 แล้วก็ CJ McCollum 21 นะโหแบบเฮิร์บโจนเนี่ยแต้มน้อยก็จริงนะครับ แต่ทุกคนดูครับ เมื่อไหร่ที่มีเฮิร์บโจนอยู่ในสนามในเกมนี้บวก 34 ฮะ เพราะว่าเกมรับแม่งบ้ามากนะ คือโอเค KD แม่งเก่งจริง KD ก็ยิงแสกหน้าทางด้านของเฮิร์บโจนไปเยอะ แต่ว่าก็มีหลายลูกที่เฮิร์บโจนแม่งแบบ contest แบบ โอ้โห เดือดดาล ผมบอกเลยเดี๋ยวผมเอาให้ดู คือเอาจริงอ่ะ ถ้าผมยังนึกอยู่เลยนะว่าถ้าไม่ใช่ KD อ่ะ โอ้โห มันยากเหมือนกันนะ ที่จะยิงแสกหน้า อ่ะ เอาลูกนี้ประมาณลูกนี้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวขอดูแป๊บนะ เนี่ยลูกอะไรแบบเนี้ย ทุกคนนึกภาพดิ เนี่ยลูกอะไรแบบเนี้ย ปุ๊บ โอ้โห แล้วดู contest คือสูงมากแล้ววันนี้มีบล็อก KD ไปด้วยอ่ะ บล็อก KD ที่สูง6ฟุต11 หรือ 7 ฟุตจากเส้น 3 แต้มอ่ะทุกคน เนี่ย คือแบบ โอ้โห ผมนั่งดูแล้วแบบเฮิร์บโจนแม่ง fight screen ทุกดอก พยายาม read เกมรับทุกดอกที่แบบตัวเองช่วย พอตัวเองสวิชคือผมจับจ้องมากนะ ทางด้านของเฮิร์บโจนเนี่ย แบบ โอ้โห ดีจริง แล้ว active เล่นกันดี โอ้ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย วันนี้ประทับใจมากๆ วันนี้ประทับใจมากๆ เหมือนทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองอะเนี่ย อย่างลูกเนี้ย ทุกคนดูนะ ลูกเนี้ยปุ๊บ help อยู่ใช่ป่ะ KD ว่าง Claxton จ่ายให้ KD KD ยิงบล็อกได้ โอ้ my gosh นะครับ ไม่แปลกใจว่าทำไมค่าบวกลบของ Herb Jones ถึงสูงสุด เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันสั้นๆ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ New Orleans Pelicans วันนี้ ทุกอย่างมันดูดีมากๆนะครับ Field Goal Percentage เนี่ยก็ 49%นะ 3 แต้มก็ 46%หลายๆช็อตผมบอกเลยว่าสิ่งที่ Pelican ได้เปรียบมากมากมากที่สุดในเกมนี้ แล้วเป็นประเด็นสุดท้ายของ Pelican แล้ว นั่นก็คือ Offensive Rebound ครับ Offensive Rebound ของ Pelican ในวันนี้มีถึง 21 ครั้ง ซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ย แต้มการยิงเนี่ยคือ 102 ถูกปะ102 ครั้งนะในเกมนี้ Brooklyn Nets มีการยิงแค่ 89 หรือว่า 90 ครั้ง มากกว่า 13 ครั้งนะครับสำหรับ New Orleans Pelicans และอย่างที่ผมบอกไปแหละว่า การที่จะได้แต้มง่ายที่สุดอ่ะมันมีอยู่ 2 กรณี นั่นก็คือเกม transition ฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเก็บ offensive rebound แล้วบุกครั้งที่ 2 เพราะว่า เกมรับอีกฝ่ายจะยังไม่ทันเซตแล้ววันนี้ทางด้านของเพลิแคนอ่ะก็ได้ทั้ง 2 อย่างนั้นในช่วงครึ่งแรกเนี่ย ได้จาก transition มาบวกด้วยถูกไหมแล้วดูดิฮะ offensive rebound อ่ะ โยนัสวลันชูนัสนี่แบบ tap in เป็นว่าเล่นไซออนเก็บได้นะครับเฮิร์บโจนขยันเทรเมอร์ฟี่ก็แบบขยันมากรารี่แนสอีก มันเลยกลายเป็นว่าทุกอย่างแม่งลงตัวแล้วก็คิวทางด้านของ Brooklyn Nets ไปได้หมดเลยนะครับ ส่วนถ้าขยับมาประเด็น Brooklyn Nets คนหนึ่งที่ต้องชมคือ Kevin Durant ที่ยังทำให้ทุกคนได้อยู่ในเกมนะครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าจริงๆ เขาก็ run หลาย play อยู่เหมือนกันนะ แต่จะบอกว่ายังไงเดียจะบอกว่ามันก็ บางทีมันรู้สึกเอื่อยๆยังไงไม่รู้ทุกคน เอื่อยๆของผมนี่คือแบบจะสกรีนก็ไม่สกรีนนึกภาพออกไหมเออนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เหมือนจะไม่มีโจแฮร์ริสด้วย ไม่มีเซธเคอรีด้วยขาดมือยิง 3 แต้มไปก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรที่จะ space ให้นึกภาพออกไหมเนี่ยสุดท้ายบางทีมันมาจบอะไรอย่างเงี้ยนะมันมาจบอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับ เนาะก็แบบว่ามันอาจจะยังไม่พร้อมทั้งหมดเนาะเพราะว่าเนี่ยไม่มีทั้ง TJ Warren Joe Harris Seth Curry ซึ่งผมมองว่าทั้ง Seth Curry ทั้ง Joe Harris เป็น 2 คนที่สำคัญมากนะ เพราะว่าชุด 2 เนี่ยบางทีเขาใช้เอ็ดมอนซัมเนอร์ขึ้นมาอย่างเงี้ยแคมโทมัสขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วจริงๆ มันไม่ได้ช่วยในชุดสำรองเท่าไหร่นะฮะต้องให้ความเป็นธรรมกับเนสด้วยนะว่าตัวเขาก็ไม่ค่อยครบ เราต้องมาเจอกับเพลิแคนที่แบบว่ามีไซส์ที่เป็น wing defender ได้ทุกคนอ่ะมันก็ค่อนข้างยาก ในด้านของไครีเออร์วิงวันนี้ก็โดนประกบแจเหมือนกันนะ ต้องใช้คำนี้เลยว่าต้องให้เครดิต ผมให้เครดิตเกมรับเพลิแคนมากกว่าที่จะบอกว่าทางด้านของไครีเออร์วิงไม่แม่นนะ คือมันไม่แม่นก็ส่วนหนึ่งแหละนะ เนี่ยแต่ว่าเขาก็contest ทุกช็อตนะ แล้วก็มีหลายลูกที่แบบโคเซ่ราโดเล่นดีมากๆ เนี่ยปึ๊บปึ๊บเนี่ยเห็นไหมก็ขึ้นมา คือแบบก็ไม่ได้ง่ายอ่ะ ไม่ได้ง่ายอ่ะ มีหลายลูกที่แบบว่าเออไป contain ได้สวยด้วย คือถึงแม้ว่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรวะ pull up jump shot ก็บ้างอ่ะนะฮะ เนี่ยอ่ะลูกเนี้ย hand off เนี่ยคือเอาจริงไครีก็ไม่ได้ยิงใน spot ที่มันง่ายขนาดนั้นนะนึกภาพออกปะเนี่ยก็คือไกลจากเส้น3แต้มนะเฮิร์บโจนคือเหยียบเส้น3แต้มแล้วอะแล้วก็contest นึกภาพออกปะคือผมว่ามันก็ ไม่ได้ง่ายมากขนาดนั้นสำหรับที่เพลิแคนป้องกันได้อะเออ เนี่ย อ่ะอันเนี้ยไม่แม่น <laughs> อันเนี้ยไม่แม่นเอง ซึ่งมันก็อยู่ในไม่กี่ลูกนะครับเนาะแต่ KD เนี่ยแม่งโหดมาก แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าเขาเสีย turnover แต่ว่าวันนี้พอไปเล่น 5 KD ก็เล่นได้โอเคนะนิกแครสตันก็เล่นได้โอเค ช่วงหลังๆเนี่ย field goal attempt แกดี ส่วน Ben Simmons เนี่ยมันก็มีหลายครั้งนะที่แกเล่น short roll แล้วแบบ work อ่ะ ซึ่งผมชอบนะ วันนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่เลยว่ะในการที่ปล่อยเนี่ยเห็นป่ะคือไซออนก็ปล่อย Ben Simmons อย่างเงี้ยแต่ Ben Simmons ไม่สามารถที่จะเบรกได้ไงอ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยนะครับเนี่ยซิมมอนไม่สามเห็นป่ะซิมมอนไม่ทำเหมือนไซออนนะทุกคนเขาเนี่ยสมมุติมี space ตรงเนี้ยแทนที่ซิมมอนจะข้ามเข้าไปนึกภาพออกป่ะแต่ไม่ฮะซิมมอนไม่ทำนึกภาพออกป่ะ เนี่ยมันก็เลยแบบ มันก็ต่างกับไซออนตรงนั้นแหละเพราะฉะนั้นมันจะใช้เกมรับแบบเดียวกันไม่ได้ไง ถูกปะเนี่ย short roll อย่างเงี้ยผมชอบมากเลย อยากให้เล่นบ่อยๆที่แบบไม่ต้องเริ่มจาก hand off ก็ได้อะคือไปเป็นตัวสกรีนแบบ set screen ดีๆจริงๆอะคือแล้วแบบเนี่ยแคลกสันตัดคือก็สวยก็มีหลายหลายหลายครั้งที่ทำสวยนะเอาจริงสำหรับทางด้าน Nets อะ เนี่ยอันเนี้ยปุ๊บสกรีน อันนี้ผมก็ชอบนะ คือมันเป็นอะไรที่ง่ายดีอะแล้วก็เซตให้ถูกปะ เนี่ยหรือจะเป็นลูกนี้ปั๊บ hand off เนี่ยแต่ลูกนี้ไม่ roll นะแต่ลูกเนี้ยผมว่าไม่ได้ assist หรอกผมว่าต้องชมไครีเออร์วิงเนี่ยอย่างเช่นลูกเนี้ยผมรู้สึกว่าเขา ไถได้ไหม ไถแล้วกินตัวเสร็จแมคคอลัมอาจจะต้อง help แล้วจ่ายให้รอยโซนิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นแหละมันก็ยังไม่ perfect นะแล้วก็ขาดตัวยิง3แต้มด้วยส่วนคนอื่นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นว่าใครโดดเด่นนะแพตตี้มิลส์วันนี้แม่นนะครับ3แต้มแต่ว่าก็ไม่ได้เท่าไหร่คือต้องบอกว่าวันนี้ ตัวเล่นเกมรับอ่ะมันหลายๆครั้งมันเป็นตัวเล็กแล้วทางด้านของ Nets ก็เลยโดน hunt mismatch เยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมไปเปิด quarter 3ให้ดูจะได้ให้เห็นเกมรับของ Nets นะ เอาของไซออนก็ได้เพราะว่าของไซออนน่าจะมีลูกแบบลูก cut ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้ววันนี้ผมทับใจนะ BI คือแบบขึ้นมาเป็นตัวนี่เลย เนี่ย นึกภาพออกไหมคือวันเนี้ย CJ McCollum อ่ะ CJ McCollum ก็เจาะตรงเจาะจริงๆเจาะตรงไครีก็ได้รอยส์โอนิลจริงๆไม่ใช่เล่นเกมรับไม่ดีนะแต่ว่าแกโดนสกรีนไงนึกภาพออกป่ะ เนี่ย space เสร็จให้ CJ ยิง เนี่ยเราลูกอย่างเงี้ยคือเสร็จเพลิแคนหมดเลยเว้ยคือความ hustle ความแบบอะไรอย่างเงี้ยโดนเต็มๆเนี่ยอย่างเช่นลูกเนี้ยครับลูกเนี้ยปุ๊บ ชัดไหมเนี่ย ปรับไซออน pick ขึ้นมานี่ฮะเรียบร้อย mismatch เสร็จยังไงฮะ no help เห็นปะคือแม่ง no help เลยนะเว้ย คือสี่คนแม่งอยู่ข้างบนอ่ะเราไม่มีใครสักคนที่จะไป help อ่ะมันก็โดนอย่างเงี้ยเรียบร้อยคือจริงๆลูก BI ก็มีเว้ยเพราะว่า คือเหมือนเน็ต ช่วงครึ่งหลังอ่ะผมมั่นใจนะช่วง quarter 3เขาจะใช้สวิชซึ่งพอสวิชเสร็จปั๊บมันก็โดนนะครับเพราะว่าบางทีรอยโซนิลกันดีแต่ว่ามันตัวเล็กไซส์มันสู้ไม่ได้ก็ ผมเลยแอบคิดถึงโจแฮร์ริสเหมือนกันนะ เนี่ยแล้วดู BI ดิ BI แม่งแม่นจัดวันนี้ผมบอกเลย มันอาจจะ hot hand นะ แต่ว่า อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ทุกคนคือพอ BI เจอ Royce O'Neale อ่ะ ไม่ใช่ว่า Royce O'Neale กันไม่ดีนะ นึกภาพออกป่ะ แต่ประเด็นคือคุณมี Kyrie Irving มี Royce O'Neale มี Patty Mills อยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่รอดดิ เนี่ยปั๊บสกรีนเสร็จปุ๊บ ยิงเนี่ยมันก็ take ได้อย่างสบายใจทุกคนนึกภาพออกปะมันก็คุณ drop อ่ะ คุณ drop แล้วตัวตามมาคุณตัวเล็กอ่ะ แล้วคุณสูงเท่าไหร่6ฟุต8มั้ง BI อย่างเงี้ยแล้ววันนี้แม่นอีกก็ตายนะครับนะมันก็เป็นแผลที่ผมเห็นในวันนี้นะว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแคล็กสตันก็บล็อกไซออนไปได้บ้างนะไซออนผมว่าเขาแพ้คนที่มี length มีความยาวนะครับอ่ะบอกว่า 15ถึง10 นาทีนะ นี่ไปไกลเลย 22 นาที แต่ว่านั่นแหละ มันก็คือ way แบบช่องเราแล้วกันนะครับ แบบถ้าผมพูดเร็วๆ ผมรู้สึกว่าทุกคนจะไม่เห็นภาพว่าในเกมมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ แล้วก็ถ้าใครมีประเด็นอะไรมากกว่านี้ลองพิมพ์เข้ามาได้ แล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันในไลฟ์แล้วกันนะครับ ก็วันนี้ครับถ้าใครอยากชมคลิปสั้นๆ ง่ายๆนะ จบในคลิปเดียวก็คู่นี้แหละครับ Pelican เจอ Nets นะ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปไหนต่อจากนี้อีก หรือว่าจะมีไลฟ์เลย เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับฟัง bye bye Game Day โย.